เมื่อวานนี้ก็มีเหตุนะครับมีสามีเก่า ไปยิงแฟนใหม่ของภรรยานะครับที่หน่วยเลือกตั้งเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นเมื่อวานนี้ดังทีเดียวนะฮะเดี๋ยวไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยครับคุณผู้ชมครับ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้กับจุดเกิดเหตุนะครับ ก็จะเผยให้เห็นนะครับว่าขณะหญิงสาวเนี่ยเดินกลับไปขึ้นรถ หลังจากนั้นนะฮะมีรถผู้ก่อเหตุคันสีแดงครับขับมาข้างๆหลังจากนั้นผู้ตายครับเดินกลับมาขึ้นที่รถของตัวเองนะฮะก็คือรถคันสีเทาเนี่ยนะคุณผู้ชมครับเนี่ยผู้เสียชีวิตเดินมาแล้วปรากฏพอเดินมาเนี่ยถูกยิงเลยนะฮะ พอกระสุนดังขึ้นปุ๊บเนี่ยผู้เสียชีวิตวิ่งหนีนะคุณผู้ชมครับแต่คนก่อเหตุครับก็ลงจากรถมาแล้ววิ่งตามไปนะฮะ หลังจากนั้นไปกระหน่ำยิงผู้ตายจนกระทั่งล้มลงขาดใจตาย แล้วก็วิ่งมาขึ้นรถ คันเดิมนะฮะสีแดงแล้วก็ขับหลบหนีไปนะครับตามภาพนี้เลยคุณผู้ชมครับ เหตุทั้งหมดนะฮะไปเกิดขึ้นบริเวณหน่วยเลือกตั้งภายในหมู่บ้านพฤกษา 3 หมู่ 5 ตำบลบางคูรัฐอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ที่เกิดเหตุครับไปพบศพนายวศินฮะอายุ 37 ปีนะครับ เขามีอาชีพเป็นพนักงานส่งอาหารสภาพศพนั้นนอนหงายครับมีบาดแผลถูกปืนยิงตามร่างกายหลายแห่ง ส่วนรถเก๋ง Honda City สีเทานะฮะทะเบียนชกเชยยักษ์ 9533 กทม ซึ่งเป็นรถของผู้ตายเนี่ยก็จอดอยู่ข้างหน่วยเลือกตั้ง โดยกระจกด้านหลังขวานะครับมีรอยกระสุนปืนนั้นทะลุด้วย
จอดซุ่มยิงอ่ะ
เนี่ยนะครับ ทางด้านนายเกษมกันทองนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งเห็นเหตุการณ์นี้ครับบอกว่าผู้ตายเนี่ยมากับนางสาวสุภัตราอายุ 39 ปีเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกลางกรุงเทพมหานครนะฮะ ระหว่างที่นางสาวสุภัตราเองเนี่ยลงรถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ปรากฏว่ามีนายคุณัทอายุ 41 ปีนะครับ เป็นลูกชายอดีตนายกอบต.บางคูรัฐครับแล้วก็เป็นสามีของนางสาวสุภัตราเนี่ยขับรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีเลือดหมูทะเบียนนะครับ1กไก่รอเรือ763กทมมาจอดอยู่ข้างๆครับ หลังจากนั้นเดินลงมาจากรถแล้วก็มาจ่อยิงนายวศิน นายวศินเองเนี่ยนะฮะก็เลยเปิดประตูแล้วก็วิ่งหนีสุดชีวิตแต่นายคุณัทก็วิ่งตามไปนะครับแล้วก็ไปกระหน่ำยิงจนกระทั่งนายวศินนั้นล้มลงขาดใจตาย ตนเองเนี่ยยังได้ต่อว่านะครับว่าไปยิงเขาทำไม แต่มือปืนเนี่ยเก็บปืนใส่เอวแล้วก็ไปขึ้นรถเก๋งตัวเองขับหลบหนีไปนะครับ หลังเกิดเหตุญาติผู้เสียชีวิตก็มาดูศพแล้วก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจครับไม่คิดว่านายวศินนั้นจะมาถูกยิงเสียชีวิตแบบนี้เอาลองไปดูภาพเหตุการณ์นะฮะ
เนี่ย5 โมงยังไปกินข้าวกันอยู่นัดกันอยู่5 โมงยังไปกินข้าว หัวมันยิงหัวเลยอ่ะ มันยิงหัวเลย
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ หลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นไปประมาณสัก1 ชั่วโมงนะฮะ นายคุณัทเองเนี่ยนะครับไปมอบตัวที่สภ.บางบัวทองนะฮะผู้ก่อเหตุคนนี้ หลังการสอบสวนก็รับสารภาพครับว่าตัวเองนั้นอยู่กินกับภรรยาโดยมีการจดทะเบียนสมรสนะครับแล้วก็มีลูกด้วยกัน2 คนจากนั้นก็เลิกรากันไปแต่ตนเองเนี่ยยังอาศัยอยู่ที่บ้านแม่ของภรรยานะครับแล้วก็เริ่มมีปากเสียงกันเนื่องจากภรรยาเนี่ยเริ่มไปคบหากับผู้ตายทั้งที่ยังไม่ได้มีการหย่ากันแต่อย่างใดด้วยยังไม่ได้มีการจดทะเบียนหย่านะฮะคือเรียกว่ายังมีทะเบียนสมรสกันอยู่ซึ่งตนเองเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับกระทั่งมารู้ว่าภรรยาแล้วก็ผู้ตายเนี่ยจะไปลงคะแนนเลือกตั้งที่หน่วยนี้จึงขับรถคันก่อเหตุเนี่ยนะครับมาดักรอเจอครับแล้วก็มาก่อเหตุแบบนั้น ล่าสุดนะครับเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาครอบครัวของนายแก้วหรือนายวศินผู้เสียชีวิตนะครับก็ได้มีการนิมนต์พระสงฆ์นะฮะมาทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณในจุดเกิดเหตุซึ่งอยู่บริเวณหน้าร้านอาหารภายในหมู่บ้านพฤกษา 3เพื่อพากลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดรวกเขตบางพลัดกรุงเทพมหานครครับ และต่อมาครับในเวลา 11 นาฬิกาพลตำรวจโทอัมพลบัวรับพรนะฮะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1พร้อมกับกำลังเจ้าหน้าที่สภ.บางบัวทองจะมีการควบคุมตัวนายคุณัทนะฮะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุจากนั้นครับจะมีการคุมตัวกลับไปที่สภ.บางบัวทองแล้วก็ไปสอบปากคำเพิ่มเติมหลังจากนั้นจะนำตัวส่งฝากขังตามขั้นตอนตามกฎหมายต่อไปนะครับ นี่แหละฮะ
ตรงนี้ยิงไปกี่นัด แต่ปืนจ่อไว้ เสร็จแล้วอ้าวเสร็จแล้ว
มีการเตรียมการมาก่อน
เสร็จแล้วนะร้อยเวร อ้าว ตรงนี้อ้าวมาอ้าว ถ่ายเลยถ่ายเลย
ครับมีการเตรียมการมาก่อนไหมครับ
จะให้นั่นนะครับแล้วก็ขึ้นรถใช่ไหมขึ้นรถหนีใช่ไหม เปิดประตู เอาปืนเหน็บเข้าไปในเอวก่อนนะ ปิดเครื่อง
ก็ในระหว่างที่ทำแผนนะครับนายคุณัทเองเนี่ยก็มีอาการอ่อนล้า
ค่ะ
นะฮะน่าจะถูกสอบมาทั้งคืน แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับก็ทางญาติของฝ่ายคุณแก้วซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ ก็ไม่พอใจนะครับ ในที่สภ.บางบัวทองเองก็มีการประทะคารมกัน ระหว่างเพื่อนของผู้ก่อเหตุ ก็คือนายคุณัทคนนี้นะครับกับทางฝั่งญาติของผู้เสียชีวิต
มีการเตรียมการมาก่อน
คือประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าทางฝ่ายหญิงเองเนี่ยยังไม่ได้มีการหย่าร้าง กับนายคุณัทผู้ก่อเหตุแต่กลับไปคบกับนายแก้ว
อืม
นายวศิน นะครับแล้วก็เหมือนกับไปไปมามา
ขึ้นรถใช่ไหมขึ้นรถหนีใช่ไหม
ทางนายคุณัทเนี่ยโกรธนะฮะไม่พอใจ ทั้งที่มีลูกอยู่ด้วยกันแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็อยู่ที่บ้านแม่ของฝ่ายหญิงด้วย
ค่ะ แต่ตามรายงานข่าวก็คือฝ่ายหญิงไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้แล้ว
เนี่ยครับ แต่ถ้ารู้สึกจะไปมาแต่แวะไปแวะมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทาง ฝั่งของผู้หญิงเมื่อคืนผมมีโอกาสได้พูดคุยกับเธอนิดหน่อยนะฮะตัวเธอก็บอกว่าณวันนี้เธอลำบากมากเธอไม่มีที่ยืนแล้ว
ค่ะ
เนี่ยนะครับไม่รู้จะทำอย่างไรดีเพราะว่าทางฝั่งของ ผู้ตายเองทางญาติผู้ตายก็ไม่พอใจ แก้วที่มาคบกับทางเธอแล้วทำให้แก้วเสียชีวิต เนี่ยนะครับ ทางฝั่งญาติ ของทางวศินเองเอาโทษนะฮะทางคุณนัทเองก็ไม่พอใจ ที่ตัวเธอเองไปคบกับแก้วทั้งที่ยังไม่ได้มีการหย่า ก็เป็นประเด็นเกิดขึ้นเนี่ยครับ ส่วนที่บอกว่าทางผู้ก่อเหตุเป็นลูกของอดีตอบตเนี่ย อดีตอบตคือคุณพ่อของผู้ก่อเหตุตอนนี้เขาบวชพระไปแล้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะ ก็มาด้วยมาจากเมืองกาญนะครับก็แวะมาที่นี่ ก็เดี๋ยวไปติดตามดูกันต่อไปเรื่องนี้นะครับ